ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ช่องสุวงสตอรี่อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมจะมาวิเคราะห์และก็เปรียบเทียบข้อแตกต่างระหว่าง Yamaha YZF R15 และ Honda CBR 150R ปี 2022 นะครับ ซึ่งทั้งสองรุ่นเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 21 กันยายน 2564 ที่ผ่านมา แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ ผมก็ต้องขอโทษ FC ของ Honda และ FC ของ Yamaha ไว้ก่อนนะครับ ถ้าหากว่าข้อมูลที่ผมวิเคราะห์ไป อาจจะผิดพลาด หรือว่าข้อมูลไม่ตรงใจของ FC ของทั้งสองค่ายนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็น และให้ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ก็ไปรับชมกันได้เลยครับ มาเริ่มข้อแรกนะครับ ก็คือช่วงหน้าจะเห็นว่า R15 แล้วก็ CBR จะมีไฟหน้าแบบ LED ทั้งคู่ มีไฟ Daytime Running Light ทั้งคู่ แต่จะแตกต่างกันตรงที่ไฟเลี้ยวนะครับ CBR มีไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED ส่วน R15 มีไฟเลี้ยวแบบหลอดไส้ธรรมดา ยังไม่ใช่ LED นะครับ ข้อที่ 2 มาดูช่วงท้ายกันบ้างนะครับ R15 แล้วก็ CBR จะมีไฟท้ายแบบ LED เช่นเดียวกัน แต่ว่าไฟเลี้ยวด้านท้ายนะครับ CBR เป็นแบบ LED แต่ว่า R15 เป็นแบบหลอดไส้ธรรมดา ยังไม่ใช่ LED นะครับ ข้อที่ 3 นะครับ มาดูเครื่องยนต์กันบ้าง YZF R15 จะมีปริมาตรกระบอกสูบจริงอยู่ที่ 155 cc Single Overhead Camshaft หรือว่า SOHC ก็คือเป็นแคมเดี่ยวนะครับ มีกำลังอยู่ที่ 18.4 แรงม้าที่ 10,000 รอบต่อนาที แรงบิดอยู่ที่ 14.2 นิวตันเมตร ที่ 7,500 รอบต่อนาที ในขณะที่ Honda CBR มีปริมาตรจริงที่น้อยกว่านะครับ อยู่ที่ 149.16 cc Double Overhead Camshaft 4 วาล์วเป็นแคมคู่นะครับ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ แล้วก็มีพัดลมหม้อน้ำอัตโนมัตินะครับ ในขณะที่ R15 ไม่มีพัดลมหม้อน้ำอัตโนมัตินะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 17.1 แรงม้าที่ 9,000 รอบต่อนาที แรงบิด 14.4 นิวตันเมตร ที่ 7,000 รอบต่อนาทีนะครับ ซึ่งเมื่อดูจากข้อมูลทางเทคนิคนะครับ จะเห็นว่า R15 มีแรงม้าที่มากกว่า แต่ก็ต้องปั่นรอบไปถึง 10,000 รอบ ขณะที่ CBR ใช้รอบแค่ 9,000 รอบ ก็ถึงแรงม้าสูงสุดแล้วนะครับ ข้อที่ 4 นะครับ มาดูเรือนไมล์กันบ้าง R15 จะมีเรือนไมล์แบบ LCD นะครับ โดยจะมีโหมด Street แล้วก็โหมด Track นะครับ แล้วก็เป็นหน้าจอขาวดำ ส่วน CBR 150 จะมีหน้าจอแบบเดียวนะครับ ไม่มีโหมดที่เรือนไมล์นะครับ แล้วก็หน้าจอจะเป็นหน้าจอสี ซึ่งถ้าดูแล้วก็เท่ไปคนละแบบนะครับ ข้อต่อไปนะครับก็คือสวิตช์กุญแจจะเห็นว่า R15 จะมีสวิตช์กุญแจธรรมดานะครับ ไม่มีชิป ไม่มีรีโมท แต่ว่า CBR 150 ก็สวิตช์กุญแจธรรมดาเหมือนกัน แต่ว่าจะมีระบบ shutter key ป้องกันการขโมยมาให้นะครับ ถังน้ำมัน R15 จุแค่ 11 ลิตร แต่ CBR มีถังน้ำมันจุ 12 ลิตรนะครับ ในส่วนของสวิงอาร์มหลังนะครับ R15 มีสวิงแบบอลูมิเนียม แต่ว่า CBR จะเป็นสวิงอาร์มหลังแบบเหล็กหล่อนะครับ มาดูในส่วนของยางกันบ้างนะครับ ล้อหน้าทั้ง R15 และก็ CBR มีขนาดล้อหน้าที่เท่ากันนะครับ ก็คือ 100/80 ขอบ 17 นิ้ว แต่ว่าในส่วนของยางหลังนะครับ CBR มียางแค่ 130/70 ขอบ 17 แต่ว่า R15 มีขนาดยางหลังที่ใหญ่กว่าก็คือ 140/70 ขอบ 17 นิ้วนะครับ แล้วก็ R15 ให้ยางเรเดียนมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งทั้งล้อหน้าและล้อหลังแล้วก็ทั้งสองรุ่น จะเป็นยางแบบไม่มียางในนะครับ ในส่วนของออปชันที่ทั้งสองรุ่นเหมือนกันนะครับ ก็คือทั้ง R15 และ CBR จะมีระบบ Assist and Slipper Clutch มาให้นะครับ ป้องกันล้อล็อกขณะเชนเกียร์ลงต่ำ แล้วก็อีกระบบหนึ่งนะครับ ทั้ง R15 แล้วก็ CBR จะมีโช้คหัวกลับ Upside Down แถมให้ด้วยนะครับ แต่มีระบบหนึ่งนะครับที่ CBR มีแต่ R15 ไม่มี นั่นก็คือระบบ ESS ถ้าเราเบรกหน้าหรือเบรกหลังกระทันหัน ไฟเลี้ยวข้างหลังซ้ายขวาจะกระพริบโดยอัตโนมัตินะครับ เพื่อแจ้งให้คนข้างหลังทราบว่ามีการเบรกฉุกเฉิน แต่ออปชันของ R15 มี CBR ไม่มีก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ 1. ระบบวาล์วแปรผันของเครื่องยนต์นะครับ โดย R15 จะมีวาล์วแปรผันทำให้มีอัตราเร่งดีตั้งแต่รอบต้นยันรอบสูงนะครับ โดยวาล์วแปรผันจะทำงานที่ 7,500 รอบ อันที่ 2 ก็คือระบบ Traction Control R15 มีมาให้แต่ CBR ไม่มีนะครับ อันดับที่ 3 ก็คือระบบเกียร์แบบ Quick Shifter นะครับ R15 แถมมาให้แต่ CBR ไม่มีนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับ เซ็นเซอร์ที่ขาตั้ง R15 แถมมาให้นะครับขณะเอาขาตั้งลงเครื่องจะดับอัตโนมัติ แต่ว่า CBR ไม่มี อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ Yamaha มีแต่ Honda ไม่มีก็คือช่องชาร์จมือถือนะครับ R15 มีแต่ว่า CBR ไม่มีนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือการดีดล้อหลัง R15 มีมาให้แต่ CBR ไม่มี แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับที่ R15 มีมาให้แต่ CBR ไม่มีก็คือแผ่นทับทิมสะท้อนแสงด้านข้างนะครับ ที่ติดบริเวณบนล้อหลังนะครับ ในส่วนของความสูงของเบาะนั่งนะครับ R15 สูงกว่านะครับ อยู่ที่ 815 มิลลิเมตร แต่ CBR มีความสูงแค่ 788 มิลลิเมตร ส่วนท้องรถนะครับ R15 ก็สูงกว่านะครับ ระยะจากพื้นถึงเครื่อง R15 สูง 170 มิลลิเมตร แต่ CBR สูงแค่ 150 มิลลิเมตรเท่านั้น ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวข้อแตกต่างระหว่าง YZF R15M และก็ Honda CBR 150R ปี 2022 หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามและก็สั่นกระดิ่งให้กับช่องสมพงษ์สตอรี่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ